สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูพันธุ์ตุลากันค่ะ วันนี้คุณครูพันธุ์จะทำพะโล้ขาหมูค่ะพี่น้อง อันนี้ขาหมูครูพันธุ์ต้มลวกลวกไว้แล้วค่ะพี่น้อง ลวกพวกน้ำเลือดน้ำอะไรออกให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็จะมีเอ่อน้ำตาลมะพร้าวนะคะครูฤทธิ์ก็ถ่ายให้ เอฟ ซี ดู แล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดต้นหอมผักชี แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็จะมีมีไอ้ซอสหอยค่ะพี่น้องซอสหอยซอสฝาเขียว กระเทียมรากผักชีค่ะ แล้วก็ผงพะโล้ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เราก็เจียวกระเทียมกับรากผักชีก่อนค่ะนี่ค่ะ เจียวกระเทียมรากผักชีให้หอมๆเจียวให้หอมๆก่อน อันนี้เราก็ใส่ได้เลยนะคะ เครื่องเทศเราเนี่ย ตะไคร้เนี่ยเอาลงไปใส่ได้เลย ตะไคร้แล้วก็ข่า ใส่ได้เลยนะคะ ใส่ให้หอมๆ ใส่ลงไปเลยค่ะ เครื่องเทศเนี่ยเราใส่ลงไปได้เลย แล้วเราก็เจียวไปพร้อมกระเทียมนี่แหละให้หอมๆวันนี้ได้ขาหมูมาก็อยากทำพะโล้ขาหมูค่ะพี่น้อง ทำให้ เอฟ ซี ดูนะคะ วันนี้ค่ะ นี่ค่ะ เจียวให้หอมๆ เจียวให้กระเทียมเหลืองสักหน่อยหนึ่งก่อน นี่ค่ะ สูตรครัวพันตุลากันนะคะ วันนี้ว่าจะทำพะโล้ขาหมูแล้วก็ทำต้มยำขาหมูด้วยค่ะ ทำสองเมนูเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง อยากกินพะโล้แล้วก็อยากกินต้มยำด้วย ตอนเช้าไม่มีเวลาทำค่ะ ก็จะมีเวลาตอนเย็นนี่แหละ หลังเลิกเรียน ก็จะได้ทำนี่ค่ะ หอมหอมก็จะเป็นกระเทียม กระเทียมสับ แล้วก็รากผักชีค่ะ ตอนนี้เริ่มหอมแล้วค่ะ นี่ค่ะ เริ่มหอมแล้วโอ้โห หอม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 เลยค่ะพี่น้อง ให้หอมหอมก่อนเลยโอเคค่ะ หอมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วใส่ผงพะโล้ลงไปค่ะ ใส่ผงพะโล้ลงไปเลยนี่ค่ะสูตรคมพัน ใส่ผงพะโล้ลงไป เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะน้ำตาล น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ลงไปผัดด้วยกันนี่แหละนี่ค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปผัดเลย ใส่ผงพะโล้ลงไปด้วย น้ำตาลทรายนิดนึง เกลือไปนิ้วหยิบนี่ค่ะ ลงไปผัดไปคั่วมีผงพะโล้ด้วยนะคะนี่ค่ะ ก็จะให้ น้ำตาลไม่ไหม้เลยค่ะเอาไม่ไหม้ ให้น้ำตาลไหม้ น้ำตาลมะพร้าวด้วยค่ะเด้อนี่ค่ะ เคี่ยวให้ไหม้เลย เขาก็จะเป็นสี สีออกมานี่จะสวยเลยค่ะนี่ค่ะ ก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวหอมๆค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่ไอ้ ซอสแล้วก็ ซอสฝาเขียวแล้วก็ไอ้ ซอสหอยลงไปด้วยเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ในน้ำเนี่ยอ๋อในเนี่ยก็จะเป็น อ่าน้ำตาล มะพร้าวเคี่ยวให้ไหม้เลยค่ะนี่ค่ะ ก็จะเป็นสีพะโล้ด้วยก็จะ อร่อย สีสวยด้วยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ อ๋อไปค่ะ อ่ะใส่เราใส่หมูเราลงไปเลยทีเนี้ย รู้สึกจะไหม้แล้วค่ะ นี่ครูคุรีดคอที่คีบนะคะ บ้าบนี่ค่ะ เป็นชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะวันนี้เนี่ยค่ะ ว้า ใส่ลงไปเลย เต็มหม้อเลยค่ะวันนี้ค่ะ ไม่ต้องกลัวว่า อ่าน้ำตาลจะไหม้นะคะก็คือวัตถุประสงค์อยากให้เขาไหม้อยู่แล้วเขาก็จะได้หอมหอม หอมแล้วก็จะเป็นสีด้วยค่ะ สีน้ำตาลไหม้เนี่ยก็จะอร่อยหอม นี่ค่ะ เต็มกระทะเลยค่ะวันนี้ค่ะนี่ค่ะ ปั๊บ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำเลยค่ะ หมูนี่ไม่เหม็นคาวนะคะเพราะว่ากุมพันลวกแล้ว โทษทีนะคะ อันนี้ใส่น้ำสะอาดนะคะใส่น้ำสะอาดลงไปเลยค่ะ เทน้ำสะอาดลงไปเลยค่ะน้ำดื่มนั่นแหละ ปึ๊บลงไปเลยค่ะ ปั๊บนี่ค่ะ เต็มหม้อพอดีเลยค่ะพี่น้อง เต็มหม้อเราเลย นี่ค่ะ โอ้ เยอะมากๆค่ะ อันนี้ลงได้ป่ะ น่าจะได้อยู่นะ นี่ค่ะพี่น้อง แล้วก็จะตุ๋นไป ลงได้ไหมคุณฤทธิ์ ได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอเคครับ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วเราก็จะปิดฝาไว้ แล้วก็ตุ๋นไว้นี่อะค่ะ ตุ๋นไว้นี่แหละ เดี๋ยวเขาก็จะยุบไปเรื่อยๆเนี่ยเนาะ แล้วก็ปิดฝา นี่ค่ะ ทีนี้ก็จะตุ๋นไปประมาณนั่นแหละค่ะ สัก ครึ่งชั่วโมงนั่นแหละค่ะ เราก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ เราก็จะปิดฝาไว้ นี่ค่ะ เป็นพะโล้ค่ะ อ่า มาดูพะโล้ค่ะ มาดูพะโล้ขาหมูเด้อค่ะพี่น้องคนน่ะ โอ้ สดๆเลยเด้อค่ะพี่น้องคนน่ะ พะโล้ขาหมูคูมพันนะคะเนี่ย ดูเดือด สดๆเลยค่ะ ตอนนี้กำลังเดือด เขาก็เริ่มจะเปื่อยแล้วค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะพะโล้ขาหมูคูมพัน ชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ ดูค่ะ อู้ แซ่บๆน้ำกันด้วยค่ะมื้อนี้ค่ะคุณนะ พะโล้ขาหมูพะโล้ขาหมู ใส่พริกลงไปด้วยเพื่อจะ แก้เลี่ยน เวลาเราจะกินลูกโดด นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือพะโล้ขาหมูค่ะ โอ้ เดือด สดๆเลยด้วยค่ะพี่น้อง คุณนะพะโล้ขาหมูกุมพันค่ะพี่น้อง กุมพันจะใส่มะนาวใส่ทั้งเปลือกเลยค่ะ เพื่อเป็นการตัดความเลี่ยนแล้วก็จะทำให้พะโล้ของเราเนี่ยนุ่ม สุดๆเลยด้วยค่ะ นุ่มแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ มะนาวค่ะ ต้ม คือไม่ต้องบีบน้ำเลยนะคะ ใส่ทั้งเป็นซีกเลย ใส่เปลือกลงไปด้วย จะกลมกล่อมมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะคะพะโล้ขาหมูค่ะ เดี๋ยวโคมพันปิดไว้ก่อนค่ะ ปึ๊บนี่ค่ะ ปิดไว้เลย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องโคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ วันนี้โคมพันก็ซ้อมสองเมนูนะคะ ก็จะมีเอ่อพะโล้ขาหมูกับต้มยำขาหมูค่ะพี่น้อง เมนูขาหมูด้วยค่ะเด้อวันนี้เมนูขาหมูแซ่บๆเลยค่ะ ต้มยำขาหมูก็จะต้มให้ไปเปื่อยพะโล้ก็จะตุ๋นให้ไปเปื่อยเลยค่ะ ก็ตุ๋นไปเรื่อยๆ ต้องขอบคุณ เอฟ ซี เป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องโคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆเลยค่ะ ป๊าบคนไหนพี่น้องเบิ้งคนไหน ดูเขาเดือด สดๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพะโล้ขาหมูค่ะพี่น้องเบิ้งค่ะ แซ่บแซ่บ มากินน้ำกันได้ค่ะเด้อนี่ค่ะพะโล้ขาหมูฉ่ำๆเลยค่ะนี่ค่ะ รสแซ่บอร่อยมากเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องโคมพันตุลากัน ขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ